สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องการแคสเกมนะครับ วันนี้ เราก็จะมาเล่นเกม The Battle Cat นะครับให้ถึงด่านเจ้าบอสตัวนี้เลยหรือ เออบอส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  บอสจากด่านที่หนึ่งนะครับมันมีทั้งหมดสามด่าน ไม่งั้นเราไปเล่นกันเลย ด่านแรกมาแล้วนะเอ้ยใช่ ที่แรกมาเลย ที่ไหนก็ไม่รู้ ที่ไหนไม่รู้ แล้วตอนนี้ ผมก็ต้อง ตัวนี้แค่ตัวเดียวก็ชนะแล้วอะ เตะ ตูม เตะตูมเตะอีก ตูม เตะ ชักช้าจริงๆเลย โอ้ สามร้อย ตูม โอ้มา ชนะเรียบร้อย ด่านซอมบี้เดี๋ยวผมจะเล่นด้วย ไปด่านต่อไป จะมีสิ แค่นี้ก็จะชนะแล้วมั้ง เรียบร้อยแล้วจ้า เล่นทีละด่านมันน่าเบื่อน่าเบื่อให้เราเล่นนะ ไปต่อด่านต่อไป อ๋อ เลือดหนึ่งหมื่นเลือดนี่ ปกติเลือดมันแค่พันอ้าวไม่เป็นไรสู้ไปเถอะ มันต้องอย่างนี้ โอ้ยจระเข้ก็มาได้ไงเนี่ย ปล่อยรัวเลยเหรอ ปล่อยรัวเหรอ มันมุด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  สีเล็กสีเล็ก มุดมุดมุดมันมุดใหญ่เลย มันมุดใหญ่เลย มันมุดใหญ่เลย โอ้โหโคตรเก่ง เอาไปเทียตัวโอ้ พังเลยพังเลย อ้าไม่ไหวแล้ว โหดเกินไปป่ะนี่ เออ อ่ะ เพื่อความบันเทิงเอาไปเลย อ่ะไปเลยพี่อ้าย อ่ะอ่ะอ่ะตายแน่ อ้าวเฮ้ยกระเด็นเลยโอ้ ตั้งสี่พันนะ ตั้งสี่พันนะ นัดเดียวคือแตก ว้าวสู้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  อย่าอย่าเดินไปสิโธ่ เอาเลยเอาเลยเอาเลย มันเกิดได้มันเกิดใหม่ได้
ระวังซอมบี้มุดดินเด้อ
มันมุดดินมาแล้วให้ตัวนี้เป็นตัว พังป้อม ช้าที่สุดเลย ต้องชนะต้องชนะ เมื่อกี้เรากดเติมอันนั้นให้ปลากระป๋อง เพราะว่าเพื่อความบันเทิงนะ อยากรู้ว่ามันจะชนะแล้วมันจะเพื่อความมันอ้าวตายแล้วเหรอบอสเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลย ต้องสู้กันเองแล้ว ต้องสู้กันเองแล้วโอ้ย นนซอมบี้ กระจายกระจายกระจายหมดยิงโถเออ โถโถ ถึงเกือบถึงป้อมแล้วว่า โอ้ โอ้ยโอ้ย เก่งเอาเรื่อง เก่งเอาเรื่องเก่งเอาเรื่อง เก่งเอาเรื่องเก่งเอาเรื่อง จะเก่งเหรออยากเก่งกับ มันเก่งเก่งจังเลยวะ อืมเอาเลเซอร์ไปหนึ่งดอก ผู้หญิงโดนลูก โอ้ ผู้หญิง เอ้ยผู้หญิงโดนลูกหลงตายไปเลย โอ้จระเข้เพียบเลย อ่าฮ่าฮ่ายังไงก็แพ้ โอ้ยมันโหดได้เปล่าวะ บอสก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยบอสเรา
โอ้เชี่ยแล้วเรียบร้อย
ยอมแพ้เถอะ ไปไปด่านต่อไป ด่านนี้ไม่ผ่านลบไปหนึ่งคะแนน
โอ้โห
ได้แค่สองคะแนนอยู่ อ่าไปด่านไป ดูซิได้สามคะแนนไหม อ๋อมันก็ง่ายแหละ <laughs> แต่ด่านนั้นโคตรยากเลยซอมบี้ประเทศไทยเราเจดีใช่ไหม
จ้ะ
เจดีไทย เขาเรียกว่าเจดีไทย แล้วก็งูเจ้าเก่าไม่ใช่งูซอมบี้
เราต้องมาหลบเรา
นอนดีกว่า
เฮ้ยเพื่อนโดนใครยิง
งูเคยยิงเหรอ
โดนระเบิดระวังใส่หรือเปล่า
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเล่นเกม Free Fire นะครับ ไปเลย จัดการเลยพี่น้อง จัดการเลยพี่น้อง อันนี้ อี พี หนึ่งนะครับ ประเทศไทยเรามันสลายไปแล้ว โดนกลุ่มแมว ฆ่าหมดตาย ประเทศไทยเราอ่ะ แล้วเราต้องเลี้ยงแมวเหรอ เห็นแมวมันทำแมวมันทำร้ายประเทศอะเมื่อกี้
อืมบ้านเราไม่มีแล้วนะ
อ่ะไปต่อไม่ต้องพูดเรื่องนี้หรอก
เกม มันเป็นแค่เกมนะ
ใช่ใช่ใช่กินแค่เกมไปแค่เกม ไปต่อ บงบงเต้งบงเต้งบงฮะ ตอนนี้ <laughs> แค่ตัวเดียวก็ยังสู้ได้อะ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรช่วยบอกด้วยนะ ไปละ
เอ้ยเอ้ยไปไหน
แค่ตัวเดียวก็สู้ไหวแล้ว แค่ตัวเดียวมันก็สู้ไหวแล้วแค่ตัวเดียวมันก็สู้ไหวแล้ว เห็นไหม เอาตัวนี้ไปช่วยไปแล้ว โอเคมาแล้ว และอีกด่านหนึ่งนะครับ อีกด่านหนึ่งเราเล่นมา หนึ่งสอง ใช้กระดาษจดไว้ ปากกาปากกา ต่อไปก็ด่านสุดท้ายนะครับ ต่อไปก็ด่านสุดท้ายนะครับ บินค่าไฟอะไรเยอะจังเลย <laughs> บินค่าไฟเยอะ อ่า เราได้ เขียนว่า E E หนึ่ง กี่คะแนน ถึงอันนี้ อันนี้ยังไม่ได้เล่นนะครับ อันนี้ต้อง นับอันนี้ก่อน หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม สี่ สี่ อันนั้นไม่รู้จะชนะป่ะ ลองเล่นก่อน อันนี้น่าจะชนะ อืม น่าจะชนะนะ อีกด่านสุดท้ายนะครับ อันนี้ด่านสุดท้ายนะครับ
ไม่มีคุ้ม
รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค โอเค สู้ถึงด่านนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ฝากกดด้วยนะ อ้อนแล้วเนี่ย โอเค ฝากกดด้วย บ๊ายบาย โอเค เรามานับคะแนนกันก่อนดีกว่า หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้าคะแนน อี พี หนึ่ง ห้าคะแนน ห้าคะแนน โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่ง บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ แมวแมว